ลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แอดมินบอกเลยว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสทางด้านการเงิน เป็นเดือนที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คุณจะมือขึ้น คุณจะมีอาชีพมากขึ้น คุณจะเห็นช่องทางในการทำเงินมากขึ้น เดือนแห่งปัญหาที่ลดน้อยลง เดือนแห่งการคลี่คลายปัญหาและอารมณ์ที่ดีขึ้นอย่างมากมาย ข้อแม้ของการได้รับโชคลาภและโอกาสทางการเงินที่เต็มร้อยก็คือลดโทสะลดอัตตาและเพิ่มความเข้าใจคนอื่นลดความร้อนแรงในการพูดจา เท่านี้ทุกอย่างก็จะเป็นอย่างที่แอดมินบอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์ของชาวมังกรในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ และลัคนาก็คือผู้ที่ผูกดวงแล้วว่าได้เวลาเกิดเป็นลัคนามังกรนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่รู้วันเวลาอันแน่นอนไม่ถึงไม่รู้เวลาแน่นอน แต่รู้คร่าวๆว่า เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็ลองไปเทียบตารางหาลัคนาใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ก็จะได้คร่าวๆ เข้าไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าแล้วก็ดูที่สเตตัสแรกเลยนะคะ แอดมินพูดช้าไปเร็วไปเข้าไปกะไปที่การปรับการตั้งค่าในคลิป YouTube นี่เลยตรงรูปฟันเฟือง แล้วก็กดเข้าไปที่ speed หรือว่าความเร็วเลือกไปที่ ถ้าช้าไปก็เลือกไปที่ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดห้า ถ้าเร็วไปก็เลือกไปที่ต่ำกว่าเลขหนึ่งนะคะ ชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะยังคงรู้สึกถึงความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่มากๆนะคะ ซึ่งเอาจริงๆชาวมังกรเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองหรือว่ามั่นอกมั่นใจของตัวตัวเองอย่างมากมายมหาศาลเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ดาวเสาร์อยู่ในลัคนาราศีตัวเอง คือราศีมังกรเนี่ยเรือนตนุเรือนโตของคุณเนี่ยเขาเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ดังนั้นความรู้สึกมั่นอกมั่นใจความเป็นตัวเองที่มากๆเนี่ยมันก็จะเกิดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ส่งผลดีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพียงแต่ว่ามังกรบางคนอาจจะมีเสาเป็นกาลกินีจรนะคะ ตั้งแต่ที่เสาเป็นเกษตราธิบดีแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยทำอะไรยังไม่ค่อยเข้าแก๊ป ทั้งๆที่ดาวเจ้าเรือนตัวเองเป็นเกษตราธิบดีมันต้องมั่นคงขึ้น รู้สึกดีขึ้น แต่กลับรู้สึกไม่ดีขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเสาเป็นกาลกินีจรปีของคุณ ก็จะต้องรอให้ผ่านพ้นวันเกิดของคุณไปก่อนนะคะ แล้วก็พฤหัสมันก็ถอยหลังเข้ามาสู่ภพเรือนมังกร ในตอนกันยาตุลา สองเดือนนั้นมังกรบางคนก็จะรู้สึกหงุดหงิดใจร้อนเจ้าโทสะ เพราะว่าพฤหัสนั้นก็คือดาววินาศ แม้อีกดาวหนึ่งพฤหัสจะเป็นดาวช่างฉอเลาะ เป็นดาวสหัชชะ เป็นดาวสุภเคราะห์ก็ตาม ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านก่อนพฤหัสจะเดินหน้าเข้าสู่ลัคนาราศีกุม หรือว่าเรือนกระดุมพระนั้นก็มีโอกาสที่ชาวมังกรจะรู้สึกยังร้อนรุ่นวุ่นวายใจอยู่ ระแวงคนนั้นสงสัยคนนี้รู้สึกหงุดหงุดหงิดง่ายอะนะคะ แล้วก็จะเสียงดังจะมีหน้าตาที่คนไม่ค่อยอยากจะเข้ามายุ่งวุ่นวายด้วยสักเท่าไหร่จริงๆ อันนี้ก็เป็นลักษณะส่วนตัวของชาวมังกรคือโดยปกติแล้วคุณก็เป็นคนนิ่งๆอยู่แล้ว มีลักษณะของความเป็นมังกรคือนิ่งๆ แล้วก็เป็นที่ยำเกรงอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อวินาศเข้าไปสู่ภพตนุ แล้ว หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายนยังคงอยู่ตรงนั้นก็ยังมีอารมณ์ที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวและไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครนักขึ้นไปอีกนะคะ พอวันที่แปด ดาวพฤหัสย้ายออกชาวมังกรก็เตรียมเลยค่ะ รับทรัพย์ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยย้ายออกไปอยู่ในเรือนการเงิน เรื่องการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำอะไรจะมีคนจะมีผู้ใหญ่ช่วยหนุนให้นะคะ เรื่องโปรเจกต์ที่คิดไว้ตอนนี้ทำเลยค่ะ ราบรื่นได้เงิน การติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆ อย่างที่แอดมินบอกค่อนข้างส่งผลดี แล้วชาวมังกรหลังวันที่แปดเนี่ย คุณจะรู้สึกมีความสมดุลในตัวเอง คุณจะรู้สึกปรับตัวได้รู้ทันอารมณ์ รู้ทันสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้น เพราะว่าดาววินาศย้ายออกจากอกของคุณแล้วนะคะ คุณก็จะกระตือรือร้นในเรื่องอื่น จะรู้สึกช่วงนี้อยากทำเงิน อยากหางาน อยากมีเงินเพิ่ม อยากใช้หนี้ใช้สิน อยากมีความสุขกับการได้เงินเข้ามา ที่สำคัญศัตรูหมู่อมิตรที่เคยเล่นงาน เคยกลั่นแกล้ง เคยแบบว่าเสนออะไรไปก็ขัดแข้งขัดขา ให้สังเกตเถอะค่ะ ระยะนี้เขาจะมาพูดดีด้วย กลับบางคนนี่ถึงกับมาขอโทษขอโพยมารักใคร่ช่วยเหลือทำงานบริวารที่ไม่ดี ลูกน้องที่ไม่ค่อยเชื่อฟัง กลับกลายมาเป็นลูกน้องที่ช่วยเหลือ ลูกน้องที่ดี นะคะ นี่คือ นี่คือการที่ดาววินาศย้ายออกจากเรือนนั่นเอง ชาวมังกรที่เคยโดนผู้ใหญ่มองข้าม ผู้ใหญ่ชอบแกล้งกันแกล้งรอบนี้เขาจะมองเห็นความสำคัญและความสามารถของคุณรักใคร่เอ็นดูแล้วก็ส่งเสริมนะคะ พฤหัสเดินเดินอย่างนี้เนี่ยเรื่องเงินทองสะดวกขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราฟังเรื่องงานกับเรื่องเงินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด พฤหัสยังอยู่ที่ดาวเจ้าเรือนตัวเอง เอ่อ เรือน เรือนตนุหรือว่าเรือนมังกรนะคะ ยังคงอยู่เรื่องถูกขัดแข้งขัดขาในเรื่องหน้าที่การงานหรือการเงินก็ยังมีอยู่แต่มันจะจางๆเบาๆลงแล้ว เพราะว่าในระหว่างนั้นน่ะพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของคุณที่หยุดเดินหรือว่าขี้เกียจเดินไปพักหนึ่งเนี่ยทำให้คุณทำอะไรก็รู้สึกอึดอัดขึดขัดเนี่ย มันเริ่มเดิน พฤหัสก็เริ่มเดินหน้าห่างจากภพเรือนของคุณ ดาวราหูที่อยู่ในภพปุตตะ ก็เป็นอุดมเกณฑ์ในเรือนที่ห้า ก็เรียกว่าในปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้ที่ดาวเสาร์ย้ายมาต่อให้เจ้าชะตารู้สึกว่ามันย่ำแย่ยังไง คุณยังมีดาวราหูเป็นอุดมเกณฑ์ แล้วเป็นอุดมเกณฑ์ยาวๆอยู่ในเรือนที่ห้าหรือว่าเรือนปุตตะนะคะ ถ้าสังเกตตัวเองอะ ต่อให้คุณแย่ต่อให้คุณมีเสาเป็นกาลกินีจร คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากลำบากอย่างที่คุณคิดว่ามันจะยากลำบากเลย เพราะว่าชาวมังกรคุณจะมีทางออกเสมอนะคะ ในทุกๆเรื่องในทุกๆปัญหา แบบบางทีจะจนมุมแล้วก็กลายเป็นไม่จน เพราะอะไร เพราะพระราหูเนี่ยเป็นเพื่อนพระเสาร์ เขาไม่เป็นเพื่อนกับใครเลยนะคะ พระราหูเนี่ยเข้าภพไหนทำลายภพนั้น แต่เขาเป็นเพื่อนกับพระเสาร์และยอมเป็นเพื่อนแค่กับพระเสาร์ แค่ดวงเดียวด้วยทีนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่รั้งไว้ให้คุณ ให้คุณเจ้าชะตา แม้ในลัคนาราศีอื่น ตำแหน่งนี้จะไม่ค่อยส่งผลดี แต่กับลัคนาราศีมังกร ตำแหน่งนี้ดีมาก เสาร์กับราหูเป็นเพื่อนซีกันไง ส่งผลดีต่อคุณมาก ต่อให้คุณมีเสาเป็นกาลกินีจร มีตรงนั้นตรงนี้ แต่พระราหูยังเชิดชูคุณอยู่ ทีนี้ในห้วงต้นเดือนเนี่ย อารมณ์และความแช่มชื่นของมังกรจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้น เรื่องหมกมุ่นคุ้นคิดร้อยแปดพันประการก็จะเบาบางลง เรื่องบางเรื่องเคยท้อแท้แต่อยู่ดีๆก็รู้สึกเฮ้ยสู้อ่ะ ตอนนี้อยากสู้แล้ว บางทีชาวมังกรเองก็งงๆนะ เพราะว่าคนอย่างที่แอดมินเคยบอก คนไม่ชอบหน้าคุณกลับเดินมาคุยมาพูดคุยท่าทีดีเป็นมิตร ทำตัวสนิทกับคุณหรือบางคนหนักหน่อยก็ขอโทษขอโพยคืองง เนี่ยคือดาวพฤหัสย้ายออก ดาวหน้าที่การงานเองในเดือนนี้ก็สถิตเป็นมหาจักรในเรือนวินาศ คำว่าวินาศอย่าเพิ่งไปกังวลนะคะ เพราะว่าเขาแฝงเรือนติดต่อสื่อสารหรือว่าสหัชชะด้วย นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเจ้าชะตามีงานเสริมที่เป็นงานเกี่ยวกับการออนไลน์ งานค้าขายที่ต้องเดินทาง หรืองานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการต่างประเทศได้เงินตราต่างประเทศถ้าใครมีหนทางนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วขยับขยายเลยทำมาหากินไปในช่องทางอย่างที่แอดมินบอกเลย หรือไปติดต่อ อ่ะของจากต่างประเทศ มาแล้วขายอะไรในทำนองเนี้ยแอดมินยุส่งเลยไม่ทำจังหวะนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำจังหวะไหนแล้ว เพราะมันได้เงินได้ทอง แล้วมองเห็นเลยว่ามันประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเสาร์ก็ยังยั่งยืนเป็นเกษตราธิบดี ราหูก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์ ยิ่งพอวันที่แปดดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระ เรือนการเงินทรงอิทธิพล ทรงอิทธิพลหนักขึ้น และมีอิทธิพลส่งผลให้คุณ มีความมั่นคงในสามเรือน คือเรือนวินาศเรือนปุตตะและเรือนการเงิน เจ้าเรือนวินาศไปอยู่การเงิน เจ้าเรือนการเงินไปอยู่ปุตตะ เจ้าเรือนปุตตะไปอยู่วินาศ แต่วินาศนี่แฝงเรือนสหัชชะด้วย นั่นก็หมายถึงว่าคุณจะมีเรื่องของการคิดใหม่ทำไง การทำงานบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องวินาศหรือเรื่องสหัชชะ วินาศก็คือเรื่องออนไลน์ เรื่องงานที่มันจะต้องไปทำไกลบ้าน เรื่องงานที่เกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สิน งานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาลอะไรพวกนี้ค่อนข้างมั่นคง แล้วอยู่ดีๆก็มีงานอื่นๆมาให้ผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าทุกภพเรือนที่แอดมินพูดมันกลายเป็นเหมือนมีดาวเกษตรอยู่ในทุกเรือน มั่นคงแน่ๆ หมายถึงว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นมาแน่ๆ บอกเลยนะคะ ดาวที่มีตำแหน่งทรงอิทธิพลแบบนี้เกิดยากนะ แล้วมันตรีโกณเกิดขึ้นมาในลัคนาราศีมังกรในภพเรือนกัมมะการเงินและปุตตะ ตรงนี้ก็ด้วย นะคะ จากที่เมื่อกี้นี้ปริวัติเกษตรใช่ไหม ตอนนี้มีอีกสามดวงหลังจากพฤหัสย้ายเห็นไหมคะที่ ลัคนาราศีตุลเรือนกัมมะ ที่ลัคนาราศีกุมเรือนการเงิน ที่ลัคนาราศีพฤษภเรือนปุตตะ อันนี้ทำนายได้ว่า มันสอดคล้องกับดาวปริวัติเกษตรเมื่อกี้คือมันคล้ายๆกันอ่ะ มันจะมีงานเพิ่มขึ้นมาเป็นงานใหม่ๆ เป็นงานที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ เป็นงานที่แบบว่า บางคนอาจจะไปทำช่อง ทำ channel เป็นยูทูบเบอร์ เป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ เป็นแบบว่าถ้าสร้างสรรค์มากๆ หรือว่ามีความศิลปิน หรือมีความที่ทำอะไรเกี่ยวกับที่ตัวเองชอบอะ ทางด้านของอารมณ์ เพราะปุตตะมันเป็นเรื่องของงานใหม่ เป็นงานเพิ่ม เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของศิลปินนะคะ และมันมาตรีโกณกับเรือนสวยงามที่มีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอย่างกัมมะ นั่นก็แปลว่าคุณอาจ บางคนอาจจะมีเรื่องของงานบันเทิงเข้ามา นั่นแปลว่า คุณจะมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวเองในระยะนี้ แล้วคุณใช้ตรงเนี้ยทำมาหากินทำงานและได้เงินมา นั่นแปลว่าคุณจะมีเรื่องของงานเพิ่มเติมขึ้นมาจากงานประจำ หรือคุณจะไปข้องเกี่ยวกับงานที่ใช้รูปร่าง ความสามารถ ความสร้างสรรค์ และอารมณ์อันศิลปินของคุณในระยะนี้ ทำเงินขึ้นมา ได้รับเงินรับทองในงานนี้ขึ้นมา นี่คือช่วงเวลาที่ชาวมังกรจะต้องรีบลุกขึ้นมากอบโกย รีบลุกขึ้นมาทำไม่ว่าจะเปิดช่องเปิด channel เปิดช่องทางออนไลน์ขยายกิจการค้าไปทางออนไลน์ หรือขยายกิจการค้าไปต่างประเทศ หรือว่าติดต่อกับผู้คนทางต่างประเทศ หรือว่าทำงานเป็น งานเสริมงานจ็อบอะไรที่มันเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ หรือว่าช่วยชีวิตผู้คนก็ได้นะคะ เพราะว่าวินาศก็เกี่ยวกับผู้คนเหมือนกัน ยกเว้นตรงนี้ที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นจะดีแบบที่แอดมินบอกเลย เพราะอะไร เพราะว่าคุณ คนที่มีพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรปี มันจะเกิดเหตุการณ์ตรงข้ามกับที่แอดมินทำนายทุกอย่าง คุณจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีช่องทางทำกินเลย คุณจะรู้สึกว่า มันยัง มึนๆ ตื้อๆ แต่แอดมินบอกเลยว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่พฤหัสที่อยู่ตรงนี้คุ้มครองดวงชะตา คุณจะไม่ได้เสียหายมากไปกว่าที่แบบว่า ไม่เห็นจะมีช่องทางอะไรเลย ฉันก็ไปของฉันอย่างนี้ แต่โดยรวมแล้วมันดีขึ้นแน่นอนค่ะ ทีนี้โอกาสที่จะเสียเงินมีไหม แอดมินบอกเลยว่าโอกาสที่จะเสียเงินของคนที่พฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร หรือว่าดาว พื้นดวงของคุณส่งผลไม่ดีต่อพฤหัสบดีก็คือมีโอกาสจะเสียเงินเสียทองนะคะ ให้กับคนอายุน้อยกว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกซื้อนู่นซื้อนี่อะไรในทำนองนี้นะคะ ให้กับบริวารอะไรในทำนองนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าตรงนี้เป็นการซื้อให้เป็นการให้ของขวัญเขามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียเพียงแต่ว่ามันมีเกณฑ์จะเสียเงินออกไปบ้างเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ดาวแบบนี้เนี่ยแอดมินมองว่ามันเล่นหุ้นเสี่ยงโชคมีโอกาสค่อนข้างดีเพราะว่าดาวพุธตะค่อนข้างเข้มแข็งเป็นมหาจักรแต่มันก็มีอุปสรรคหน่อยนะก็ต้องดูกันไปนะคะรอบคอบ แล้วก็หาข้อมูลให้ถ้วนทั่ว ทำไมแอดมินบอกแบบนั้นล่ะก็เพราะว่ามัน มันเป็นเกษตรมันเป็นเกษตรปริวัติไง ดาวสามดวงมันประคับประคองกันแอดมินก็เลยบอกเออเล่นหุ้นเล่นหวยก็ดีนะอ่าเอาที่มันแบบถูกกฎหมายนะคะเรื่องความรักชาวมังกรต้องระมัดระวังการหลงไหลได้ปลื้มเออแอดมินจะบอกอีกอย่างนึงในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการขยับขยายอยู่ มีการโยกย้ายอยู่ แต่ว่าไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างตั้งใจมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรดีๆจากการทำงานอยู่แต่ก็ยังไม่ได้อย่างใจมีน้องบางคนนะคะเคยถามแอดมินว่าเขามีเป็นลัคนาราศีมังกรเนี่ยเขามีโอกาสจะได้ย้ายที่ทำงานกลับบ้านไหมมีโอกาสจะได้ย้ายไปตำแหน่งที่ชอบไหมแอดมินบอกเลยว่าถ้าจากดวงรวมนะเพราะว่าไม่ได้ดูดวง ไม่ได้ดูดวงของเขาเฉพาะเจาะจงบอกเลยว่าจากดวงรวมมองเห็นว่ามันน่าจะมีโอกาสดีๆอีกทีคือในช่วงมีนาเมษาปีหน้าที่พฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนสหัสชะนะคะอันนี้แอดมินมองว่าได้ย้ายหรือได้ขยับตำแหน่งค่อนข้างดีแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีมาโดยตลอดที่พฤหัสหรือว่าพระเสาร์อยู่ตรงเนี้ยก็ต้องรอให้พ้นวันเกิดตัวเองไปก่อนเพราะว่าปีกาลกินีมันจะเปลี่ยนไงแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะคนตกงานคนรองานในช่วงนี้หรือว่ารอเรียกตัวคุณก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้านายตัวเองหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ได้ไปทำงานกับบริษัทต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือสถานที่ช่วยเหลือชีวิตผู้คนอะไรในทำนองนี้ค่ะ อ่ะไปเรื่องความรักกันบ้างชาวมังกรจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ มีการหลงไหลได้ปลื้มอ่ะ ไม่คุณไปหลงไหลใครใครก็มาหลงไหลคุณ ยิ่งคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ หรือว่าคนไม่มีเจ้าของเป็นโสดไปรักใครไปรักใครชอบพอใครไม่ทันตรวจสอบว่าอีกฝ่ายมีคู่ครองอยู่แล้ว มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะสลับซับซ้อนรักซ้อนซ่อนรักนะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ว่าเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ พ่อไม่ปลื้มแม่ไม่ชอบ เพื่อนฝูงบอกว่าไม่ใช่อะไรในทองทำนองเนี้ยคบกันลับๆนะคะ คนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรัก เพราะว่าดาวศุกร์เทพเจ้าแห่งความรักเนี่ยตกอยู่ในภพวินาศ แต่การเข้าไปอยู่ในเรือนดาวพฤหัสนั้นก็แสดงว่าไม่ได้หนักหนา มันปรับความเข้าใจกันได้ ด้วยการจูนอารมณ์หรือว่ารู้ทันสติตัวเองนะคะ ระมัดระวังอารมณ์ค่ะ เพราะชาวมังกรนั้นมีความมั่นอกมั่นใจค่อนข้างโดดเด่นอย่างที่แอดมินบอกคือ พอดาวของคุณเป็นเกษตราธิบดีคุณก็จะไม่ค่อยฟังใครอะ ความมั่นอกมั่นใจนี่มันแบบมาก มากเหลือเกิน ดังนั้นจะต้อง รู้ทันสติประคับประคองตัวเองด้วยเพื่อประคับประคองจิตใจของอีกฝ่าย และจับมือนะคะช่วยกันทำมาหากินในเดือนพฤศจิกายนนี้ มองเห็นความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเงินเป็นอย่างมากเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสุดๆไปเลย ดังนั้น ในครัวเรือนรู้รักสามัคคีนะคะ เพราะว่ามันทั้งกับดาวศุกร์ทั้งกับดาวปุตตะคือลูกหลานบุตรหลานบริวารรวมถึงคู่ครองเนี่ยถ้ารู้รักสามัคคีพากันเดินไปเนี่ยรับรองเลยว่ามีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของกระดุมพระหรือว่าในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอน ส่วนสุขภาพระวังพวกรังไข่ระวังพวกไตระวังเรื่องต่อมไร้ท่อการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศมีโอกาสที่จะเข้าใกล้สถานที่อย่างโรงพยาบาลนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะยังไงก็ตามเนาะแอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังตั้งใจกับทุกโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้ และให้คุณก้าวข้ามก้าวผ่านอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย ฟังคลิปนี้แล้วช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปพยากรณ์ดาวต่อไปอีกนานๆนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ